ลองอ่านสิ
นักสืบแกะรอยที่อยู่เบาะแสได้คีย์หลักไว้สำคัญ เมตามายสตอเรจที่เก็บข้อมูลที่ลอสซูนอสเหมือนเหมือนนักสืบไปเจอเบาะแสอะไรแปลกๆ
นี่บ้านหลังนี้เหรอ
ใช่แล้วให้เราติดตามเนี่ยแท็กซิ่งใช่ไหมพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับจ่า
เนาะเดี๋ยวเนี้ยในนี้มืดจังเลยนะฮะอืมเป็นบ้านที่เงียบมากเลย
ซ้าย
เดี๋ยวนะสองคนถ้าเรากดกิ่งไปเจ้าของบ้านก็จะ
ใช่บ้านนี้เหรอ
โหมีคนสองคนแต่ไม่ติดอาวุธนะ
สองหนึ่งสามหรือเปล่าสองหนึ่งสามป่ะบ้านเลขที่
เหมือน เหมือนเอาวิ่งไปแล้ววะเหมือนเขารู้แล้วเรามา
เปิดเข้าไป
ไปดิรอเลย
อ๋อ
ล็อกอะ
ไปเลยไปเลย
กระแทกกระแทกนี่บ้านเลขที่อะไรอะ
อยู่หลังเดียวแล้วก็เขาเลย
เอาเลยปะ
เออ
เปิดเลย
เออจะไปไหน
อ้าวไอ้เหี้ย
ใจเย็นห้องเยอะห้องเยอะมันไปไหนละ
มันออกไปข้างนอกไอ้เหี้ยกดกดยังไงวะ
นี่นี่มัน homeless นี่ว่ะ <laughs>
ไอ้พวกคนไร้บ้าน
Turn around. Stay calm.
แต่งตัวเป็น homeless แต่มีบ้านอยู่
Entry team to TOC.
เช็คในบ้านกัน
Civilian in custody and secured.
เช็คบ้านกันสิเออเกิดอะไรขึ้น
คนยิงคนยิง
Element. Civilian cuffed and prepped for evac.
ลวงเลยนัดเดียวเฮ้ยเราก็แม่นซะด้วยไง
มีคนมีคน
หลังประตูหลังประตูหลังประตู
ตรงไหน
บนบันไดบนบันไดมีคนนึงบนบันไดมีคนนึง
อะไรไป
ว่าละขึ้นไปได้ละขึ้นไปได้ละ
มันต่อสู้อ่ะ
ตายยัง
ลวงเลยนัดเดียวโอ้โอ้
เดี๋ยวใจเย็น
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ขวาขวาว่ะ
ตามอยู่ครับยิงสู้ยิงสู้
สู้ก็บวกเลย
เฮ้ยตัวประกันอย่าเพิ่งมีตัวประกันด้วยนี่ไงเจอแลบแล้ว
โอ้ถือโล่แล้วแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้ลำบากเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้ทิศ
เฮ้ย
เฮ้ยมันถือปืนมันถือปืนอืมมีหลอกมีหลอก
มันชักปืนสู้
เอ้ย
Element to TOC.
ไม่ได้ไป
That killed.
ตบมันนะ
เฮ้ยใครไหม
Entry team.
ใครอีก
Civilian cuffed and ready for trauma.
มัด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 
มึงออกมากันจากไหนกันวะ
มัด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 มันดูให้อยู่
ห้องเยอะไปไหมเนี่ย
Lead to TOC. We have an individual in
นี่ไงเราเจอแลบแล้ว
มืดว่ะเต็ม
ใช่ มี night vision ไม่เป็นไร
มีในวิชั่นก็ยังมืดเลยเฮียห้องเนี้ย
ไปไหนขึ้นบันไดแล้ว
ห้องธนาคารเคลียร์ ธนาคารเคลียร์ลงไปข้างล่าง ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เช็คห้อง
แต่งภรรยา ตรงนี้นะโอเคดูก่อน
เฮ้ย เออ เจอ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 ตัวกันเอ้ยเจอผู้ร้าย
ไม่มีคน มัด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 
เหมือน ได้ยินเสียงได้ยินเสียงข้างล่างอยู่ได้ยินเสียงข้างล่างอยู่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กำลังลงไป
เดี๋ยวเรามัดไอ้นี่ก่อน
Stay still. Do not move.
ได้ยินเสียงมันพูดกันอยู่
มีเคลียร์
T O C. We have a suspect in custody. Down on your knees! Do not move.
เยอะจังวะไอ้เหี้ย
Entry team to T O C. Suspect is in a...
โอ้ยสี่คนเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
Cuff you for our safety.
จะเป็น
ที่มั่วสุม <laughs> คนไร้บ้านมาเล่นย้ายหนี
Civilian
หาแลบด้วยนะฮะเจอแลบ
เยอะจังวะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
รายงานได้ว่าแลบ
เออลืมบอกไป
โอ้นี่ไงขึ้นห้าร้อยเลย
ลืมบอกไปว่าถ้าเปิดประตูแล้วอะดูพื้นนิดนึงนะมันจะบางทีมันจะมีเชือกผูกระเบิดอยู่
อ๋อมีด้วย
ก็ถ้าเปิดประตูก็ระวังวางไว้นะไอ้พวกขี้ยานี่ โอ้โหเจ๊
โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ตูหลังประตูหลังโอ้ยเหี้ยตกใจ
เจนี่มันสภาพโคตรน่ากลัว
โอ้ย เต็มแขนเลย นั่งลงดิเบสนั่งลงดิเดินไปโดนขาเออ อยู่ตรงไหน
เนี่ย โล่สั่นหมดเลยเห็นหลังต้นไม้หลังรั้ว
เดี๋ยว
ย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้
ขวางระเบิด
โอ้นัดเดียวลวง
เอางั้นเลย
อืม <laughs> อยู่หลังเรือ
Dropping a
อยากฆ่าทหารเหรอ
รายงานแล้วมัดแล้ว
ตายแล้วด้วย
ตาย มีทางไปต่อนี่เหรอ
<laughs> ตูมห้องใต้ดินวะตรงเนี้ย
โอ้ยมีรูใต้ดินว่ะเฮ้ยโอ้
ถีบไม่เลยกัน
โหเจ็บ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 
เอา เอาเอาไปอยู่ไหนนั่นน่ะ
รูใต้ดิน
เคลียร์ในบ้านได้หมดเลย
อุ้ย
เวน
ตัวตรงไหนวะข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ตาย
อุ้ยโอ้โห ชิบหายแล้ว ด้านหลังเวทด้านหลังระวังอยู่ข้างนอก
ตรงไหนวะ
อยู่อยู่ทางกลมเราเมื่อกี้มุมขวาบนขวาบนอยู่ข้างบน ขวาบน เออนั่นแหละทางนั้นแหละข้างบนข้างบนหัว
ไม่เห็นมีใคร
ได้ยินเสียงอะไร
บนหัวบนหัว ยิงยัง นั่นไง มีแต่คน
อืมเจ็บเลย เลือดออกคนนึง
อืมเมื่อกี้ก็เลือดออก
กูไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้
รู
ไอ้พวกนี้ แข่งคายาเนี่ยว่ะ
รูเชื่อมถึงกันด้วยนะ ยังไงลงรูหรือขึ้นบนก่อน
เฮ้ยโอ้ย ซ้ายเหรอ
เอาไอ้เหี้ยเหี้ย
อะไรมันเป็นไร
มันมองไม่เห็นเราโล่มันโดนยิงอะยับ
นั่งลงเลยนั่งลงกันเลย
ลวงลวงลวง ตันตันโอ เค
Team to TOC. Suspect is deceased.
กำลังมัด สักครู่ฮะ
มันเนี่ยมันละโอเค
มัดละเก็บปืนแล้ว เฮ้ย
มีทางแยกมีทางแยก
ทางแยก
อุ้ยอุ้ยกลางโลกดิ
กลางโล
มองไม่เห็น
จะดูให้กลางไว้เฉยๆพอจะได้ไปตาย
อุ้ย
เออตายเหี้ยไม่ยิงวะ
เจ้าที่ บิว รายงานเจ้าที่ตายเลยดิ
เจ้าที่ตายในสนาม เราเสียไปหนึ่งนาย
บอยเอา night vision มาไม่ยอมมา
ก็เอามาแต่ว่าโล่มันโดนยิงหนักไงมันกระจกแตกไง
เออกลาง กลางไปเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาคนอื่นเขายิงให้เอง
ก็กลางเมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ก็กลางโล่อยู่กูยังตายเลย
ตอนแรกมึงไม่กลางไง
บอกให้นั่งย่อนั่งย่อ
ย่อแล้วมันมันไม่ได้กัน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์โล่อะ
เฮ้ยมาไงเนี่ย
เอ้ย ตกใจหมดเลย
มึงมาไงอีดอก ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวประกันตัวประกัน
One suspect is down.
ไม่ใช่บิวมันควักปืนมาเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
ปืนหลักฐานไอ้บิวดูหลักฐาน
<laughs>
ไหนปืน
ก็เมื่อกี้ไม่งั้นพี่ก็ไม่ยิงหรอก
ไม่ใช่มีปืนดูดิ
นี่
ไม่มีไม่มี
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
ไหนเออ
โอเคมีมีมีโอเคโอเค
โดน
รอดรอดพ้นจากข้อกล่าวหา
กูโดนยิงอยู่มันไม่ได้ลดเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยแม่งกำลังยอมแพ้เมื่อกี้กำลังจะเข้าไปควักปืนพกออกมาเฉยเลยเวนควักออกมาจากนมไปแล้วเมื่อกี้ มีใคร
ดิกดิกดิกก็มีแต่คุยคุยคุยไม่ใช่ขุด
ไอ้รูเดิม
บ้านเราเขี่ยหรือยังเนี่ย
นั่นน่ะสิ ได้ยินเสียงคุยอยู่ข้างนอกอยู่เลย
วิทยุป่ะ
บ้านอาจจะยังไม่เคลียร์แน่เลย
เออไปเข้าไปบ้านต่อมันเห็นบ้านมีห้องใต้ดินอีกห้องหนึ่งอ่ะ อ้าวใครมานอนอยู่นี่แล้วเนี่ย ชั้นแรกเราเคลียร์หรือยังไปดูดิ
อืม
Element to TOC. Bagging it up.
เจอกล่องมันนี่ กล่องใส่กระเป๋า
อ้าวกดผิดกดผิด ห้องเด็กอ่ะจะไม่มีใครอยู่ จีบไปเลยเออ
โอ้ห้องสวย
Hands on your head, do it now!
โอ้โหเรืองแสงเต็มห้องเลย
เฮ้ย เด็กมีเด็กน้อยด้วย
เด็กติดยา
เด็กกำลังชัก เด็กติดยา
Entry team to TOC. Wounded civilian stable and prep for evac.
ตัวประกัน นี่เป็นเหยื่อสินะ ห้องนี้ ไม่มีอะไรไป จีบเลย เฮ้ยหมายเลยเนอะนอนตายนี่คนหนึ่ง เฮ้ยนี่ไงยังไม่ได้จับล็อกเลย มีปืนด้วย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ไปเรียบร้อยภารกิจ
โอเค
เราเสียเจ้าหน้าที่ไปหนึ่งนาย
จำหน่ายหนึ่งนายครับ
นายหนึ่งนาย อืมคะแนนเยอะเอาเรื่อง อ่ะไม่ไม่มีหักลบด้วย
เฮ้ย
เห็นไหมบอกเลยคนผู้หญิงคนเมื่อกี้มันถือปืน <laughs>